สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งกันวิธีเลี้ยงไก่ของผมเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมสิหั่นต้นกล้วยซอยบางๆแล้วก็สับจังซี่แหละครับ แล้วก็ใส่สาหร่ายแดงเดี๋ยวผมพาพาเบิ่งสาหร่ายแดงนะครับเนาะไปเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับสาหร่ายแดงของผมครับ ผมสิใส่ พยางครับพี่น้องพยางครับ ที่เป็นสี่มุมครับแล้วก็ปูแล้วก็ ก้นดินใส่จักหน่อย เอาน้ำใส่ครับเอาน้ำใส่แล้วก็เอาสาสายหลายสาหร่ายแดงลงครับ ผมสั่งทั้งเฟซเขาเจ้าครับพี่น้องสั่งโลนึงครับเขาเจ้าขายกิโลละแปดสิบครับ ครับสำหรับเลี้ยงไก่เขาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับก็จะว่าเจียดให้มัน เฮ็ดให้ไก่ไข่ดีแล้วก็หน่วยใหญ่เปลือกหนาครับ เนี่ยครับ ผมขยายได้สองแปลงครับนี่แปลงครับ กำลังขยายครับตักให้ไก่ซุมือครับ นี่ครับกำลังกำลังเพครับ นี่ครับผมจะตักให้เบิ่งสิครับ ตักสิครับนี่ครับ เอา ตักส่วนมาเลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เอาไปเอาไปผสมกับต้นกล้วยที่ผมหั่นไว้ครับ หั่นไว้ก็ ก็มีต้นกล้วยที่หั่นไว้แล้วแล้วก็มี ห้ำสองถ้วย อาหารไก่สองถ้วย ใส่น้ำจักสามถ้วยคลุกคลุกคลุกเข้ากันครับหมักไว้จักห้านาทีครับพี่น้อง สลายแดงน้ำครับนี่ครับจักโลนึงครับ กินดีๆที่พี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไก่ผมเลยครับเด้อ ไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับพี่น้องไก่ผม กินดีๆครับ ที่คือผมว่านะครับ นะครับอะไรเหรอครับลอย ลอยโตพี่น้อง มีแต่ตัวแข็งแรงแข็งแรงครับ ต้นกล้วยใส่สลายแดงใส่ห้ำใส่หัวอาหารแล้วก็เฮ็ดให้ประหยัดต้นทุนครับพี่น้องของผมครับ เพราะว่าหัวอาหารกับแพงพี่น้องสอบละสี่ร้อยกว่าครับผมใส่แบบนี้ ครับเสา ผมจะเกลือแต่แค่เสาเสายามเสาก็ยามแมลงครับ นะครับ ไก่กับแข็งแรงพร้อมเลยพี่น้อง เนี่ยครับ เยี่ยงกันกินเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเมืองไข่มันนะครับเด้อนี่ครับ ผมก็ใส่อัน ล้อรถเก่าๆที่ที่บ่ที่เอาแล้วครับเนี่ยใส่ห้างมันครับนี่นะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ไข่มันพี่น้อง นี่ไข่มันเก็บซื้อมือครับขายซื้อมือพี่น้อง แล้วก็ใส่ อันนี้ครับ ร่างเก่าๆนี่ครับพี่น้องไข่มัน เก็บซุมื้อขายซุมื้อครับอยู่หน้าร้านครับ ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องได้มื้อละสองแผงครึ่งครับได้มื้อละสองแผงกว่ามื้ออย่างหลายก็สามแผงครับพี่น้อง ก็รายได้ก็พอสมควรนะครับโอเคอยู่ครับ นะครับหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็มาเลี้ยงไก่จังซี่ล่ะพี่น้อง ผมก็ว่าโอเคอยู่เด้พี่น้องครับพี่น้องมีแนวดีๆกว่านี้ก็แนะนำผมนี่เด้อครับเด้อ แต่ว่าผมว่าจังซี่ก็โอเคแหละครับ ประหยัดต้นทุนดีอยู่ครับพี่น้องขายอยู่หน้าร้านนะพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆที่พี่น้องที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง